สอง หนึ่ง action
นี่พี่ จะเดินหนีผมไปไหนอ่ะ นี่ผมเดินมาเป็นกิโลกิโลเลยนะพี่ ผมเหนื่อยมากแล้วเนี่ย
เพราะใครใช้ให้มาอ่านความคิดพี่เล่า
เฮ้ย เด็กขี้โกงเหรอ นี่พี่หาว่าผมเป็นเด็กขี้โกงเหรอพี่
เนี่ย เลิกอ่านความคิดพี่ดิ
ถ้าผมไม่อ่านความคิดพี่อ่ะ ผม เอ๊ะหรือว่าพี่คิดอะไรไม่ดีกับผมหรือเปล่า ใช่ไหม
เออ ก็ใช่
อืมเหรอ หรือว่า พี่คิดว่า พี่กำลังจะบอกรักผมอยู่หรือเปล่านะ อืม
บ้า ไม่ใช่
อืม ผมขอโทษนะพี่ ที่ผมไม่อ่านความคิดพี่อะ
ก็รู้นี่ เลิกอ่านความคิดพี่ได้แล้ว
แต่ถ้าผมไม่อ่านความคิดพี่อะ แล้วผมจะรู้ได้ไง ว่าพี่เองอะ ก็คิดเหมือนผมเหมือนกัน แต่ถ้าจริงแล้วอะ ผมไม่ต้องใช้ความสามารถนี้เลยก็ได้ แต่ผมมีสิ่งหนึ่ง ที่อยากจะบอกพี่นะ ผมรักพี่นะ
อืม พี่ก็ รักเธอนะ
ขอบคุณนะพี่
โอ้ พอแล้ว โอ้ยพอแล้วเขินเขาแถวเนี้ย
And cut ครับ โอเค